สวัสดีค่ะ พบกับนับและ Miracle Journey by Preeyakan ช่องอ่านไพ่พลังบวกฮีลใจ ที่จะเติมรอยยิ้มและความสดใสให้ทุกคนนะคะ วันนี้เสียงนับกลับมาโอเคแล้วทุกคนเราจะเมาท์มอยกัน เพลินๆไปเลยนะคะ วันนี้เป็นดวงรายเดือนมกราคม 2026 สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ก็ดูได้ทั้งลัคนานะคะ พระอาทิตย์หรือพระจันทร์สถิตที่พฤษภนะ ถ้าไม่ทราบลัคนาจะดูตามราศีไปก่อนก็ได้ค่ะ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมนะคะ นับขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ทุกการ support เลยนะคะ โอเค เริ่มต้นปีใหม่กันแล้วเป็นยังไงบ้างคะทุกคน สำหรับนับก็พอเริ่มแก่ <laughs> คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บ เราก็จะรู้สึกว่าปีใหม่มันก็เป็นแค่อีกปีหนึ่งที่ผ่านพ้นไปเนาะ จะไม่แบบตื่นเต้นหรือเฝ้ารอเหมือนตอนเด็กๆอีกแล้วนะ <laughs> นี่คือสัญญาณของความแก่นะคะ วันนี้เราจะดูดวง รายเดือนเป็นแบบ 12 ภพเรือนนะ ทาโร่นับใช้สำรับเดิมค่ะ ใช้อันนี้ค่ะ ลูน่าลาแปงนะ โอเค เช็คพลังงานก่อน เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภ เดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง 3 ใบ The Tower เกิดอะไรขึ้น Ace of Wands The Empress โอเค นับมองว่า อดีตอันใกล้ที่เพิ่งผ่านมาหรือพลังงานที่แบบณปัจจุบันตอนนี้มันเป็น มีเรื่องกระทันหันเข้ามาค่ะ แต่นับมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าไพ่แวดล้อมมันโอเคหมดเลยนะ หรือไม่อีกในหนึ่งก็คือเหตุการณ์กระทันหันใดๆที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้ผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้านะคะ เพราะว่า Ace of Wands มันเป็นพลังงานนั้น แล้วก็แบบนำพาไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่านะ ตอนนี้คือแบบรู้สึก abundance รู้สึกมีความอุดมสมบูรณ์ในหัวใจนะคะ ก็คือเหตุการณ์นี้เข้ามาแล้วมันทำให้เพื่อนๆน่ะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นนั่นเองเนาะ เดี๋ยวไพ่เช็คพลังงานนับเก็บไปไว้ตรงนู้นนะ ข้างบน จะได้ไม่ปะปน ทับตัวเองไปค่ะ <laughs> โอเค ไม่เอาอ่ะ ไม่สวย เอาใหม่ <laughs> เราก็จะเปลี่ยนสไตล์การวางไพ่มัน ทุกคลิปเลยนะคะ อินดี้เวอร์ ทำใจหน่อยนะทุกคน <laughs> โอเค ได้ จัดไป ต่อมานะคะ เป็นการดูดวงแบบภพเรือน เรือนที่1หรือ house ที่1หมายถึงตัวตนของคุณนะ ในเดือนมกราคมนี้ เพื่อนๆจะเป็นยังไงบ้างนะ Ace of Pentacles จะมีการเริ่มต้นทำอะไรเกี่ยวกับการเงินสักอย่างหนึ่งนะ บางคนที่ยังไม่มีความเป็นระเบียบระบบ จะมีการเริ่มมาจัดระบบระเบียบ ในด้านการเงินของตัวเองนะคะ คือจะให้ความสำคัญกับ เรื่องการเงินและการสร้างความมั่นคงเป็นหลักเลย ในเดือนมกราคม 2026 นี้เนาะ ใครยังไม่เคยทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อนๆจะมีความแบบฉันต้องทำละฉันไม่ได้ละฉันต้องทำประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการ เริ่มทำอะไรบางอย่างที่จะสร้างความมั่นคงต่อไปในอนาคตนะคะ เพราะว่า Ace of Pentacles มันเป็นพลังงานการริเริ่มเนาะStrange การเงิน นับมองว่าจะมีการแบบ จะมีปัญหาเข้ามาแหละ แต่ว่าเป็นปัญหาที่ไม่ใหญ่และคุณเอาอยู่นะคะ Strength เป็นพลังงานของ คนที่ อดทนไม่ย่อท้อ มีความแบบ แข็งแกร่งในจิตใจนะ เดือนนี้ไม่ว่าจะมีปัญหาทางการเงินอะไรเข้ามาก็ตาม คุณจะมีความแข็งแกร่ง คุณจะใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ เนี่ยจะโฟกัสเรื่องเงินนะ เดือนนี้ดูแล้ว ต่อมา ญาติสนิทมิตรสหาย เพื่อนฝูง community โอ้ Four of Wands ขยับต้นไม้นิด <laughs> มีเกณฑ์จะได้เดินทางระยะใกล้ๆนะคะ เพื่อไปร่วมงานมงคลนะ Four of Wands มันเป็นพลังงานของแบบงานเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง การประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งนะคะ นั่นแหละคุณอาจจะได้ไปอาจจะเป็นงานแต่งของเพื่อน งานแต่งของพี่น้อง งานแต่งของญาติสนิทกัน หรือว่าถ้าไม่ใช่งานแต่งก็เป็นงานมงคลอื่นๆนะคะ งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ได้หมดเลยเนาะ หรือไม่ก็เนี่ยแหละสังสรรค์ปีใหม่เนาะ บางองค์กรเขาจะแบบ สังสรรค์ล่าช้านิดนึง อาจจะแบบ เลื่อนมาปลายเดือนมกราอะไรอย่างนี้นะคะ ดีค่ะ เป็นเดือนที่ดีนะ ต่อด้วยเรือนที่ กล้องมันเอียงเหรอทุกคน <laughs> ทำไมมันเอียงล่ะ ฉันว่ามันก็ตรงแล้วนะ ชืบ นี่ระบบแมนนวลนะคะ ต่อมาเรือนที่ 4 เป็นเรือนเกี่ยวกับบ้านครอบครัวนะคะ เป็นรากฐาน ว้าว Ten of Swords จะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาให้คุณต้องแก้ไข แล้วมันเลี่ยงไม่ได้ด้วย มันจะต้องแบบ จะต้องเจ็บตัวก่อนถึงจะจบปัญหานี้ได้นะคะ เพราะว่า Ten of Swords มันเป็นพลังงานนั้น เห็นน้องกระต่ายไหม ตุยเลยโดนดาบ10เล่มแทงเข้ามาเนาะ แต่ว่า นับมองว่า Ten of Swords มันเป็น อะไรที่ไม่ยืดเยื้อดีค่ะ มันเจ็บแต่มันจบเนาะ มันก็จะจบภายในเดือนนี้แหละ ถ้ามีปัญหา ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรมานะ ในเรื่องของบ้าน ครอบครัว หรือว่า คนในครอบครัว มีอะไรมันจะจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ เห็นพระอาทิตย์ไหมคะ ตุยแล้วแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะ มันก็มีแสงสว่างรอเราอยู่ประมาณนี้นะ อดทน อดทน ถ้ามีเรื่องอะไรอยู่อดทนนะคะ ท่องไว้ เดี๋ยวมันต้องผ่านไปนะ ต่อมา เรือนที่5 เป็นเรือนเกี่ยวกับความรัก ความสุข ลูกๆ หลานๆ บริวารสัตว์เลี้ยงนะคะ เดือนนี้คุณจะมีความรู้สึกแบบ รักใคร่หวงแหนเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็น แฟน เป็น ครอบครัวของคุณ เป็นลูก เป็นหลาน เป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ อะไรก็ได้ คนที่เขาแบบ อายุน้อยกว่าคุณ มีวุฒิภาวะที่น้อยกว่าคุณ คุณจะมีความเป็นห่วงและ หวงแหนเขามากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า Four of Pentacles มันเป็นพลังงานนั้น เห็นน้องกระต่ายไหม กอดไว้ในมือเหรียญหนึ่งแล้วยังแบบเอาเท้าทับไว้อีก3เหรียญนะ ประมาณนี้นะ ก็จะบอกว่า เวลาห่วงใคร อย่าห่วงให้เกินเบอร์ อย่าไปคิดแทนเขาทุกเรื่อง เพราะว่า คนเราแต่ละคนน่ะ เขามีวิธีคิด ที่ไม่เหมือนกันนะคะ เขามี เรียกว่ามีอะไรอ่ะ มีตรรกะ มีทัศนคติ ที่ไม่มีทางตรงกับเรา 100% หรอก เพราะฉะนั้นเราไม่ควรคิดแทนคนอื่น โอเคไหม นะ เป็นห่วงห่วงได้ แต่ ดูตามความเหมาะสมนะคะ เราจะไม่แบบ เข้าไปบงการชีวิตคนอื่น หรือว่าเข้าไป จุนจานวุ่นวาย ต่อให้เขาเป็นลูกหรือเป็นหลาน เป็นอะไรก็ตามที่เราแบบเป็นคนสำคัญของเรา เราก็ อย่าไปยุ่งให้มากนะคะ Ace of Swords โอเค สำหรับเพื่อนๆที่ทำงานประจำนะ เดือนมกราคม 2026 นะมองว่าจะมีการแบบ ตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานประจำ นับไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่จะนำพาไปสู่ การออกจากงานไหมหรือว่าจะเป็นการตัดสินใจที่เฮ้ยฉันจะเปลี่ยนงานฉันจะย้ายสายฉันอยาก ไปที่อื่นแล้วหรือเปล่าเพราะว่า Ace of Swords อะมัน เป็นการตัดสินใจที่แน่วแน่ มันมีดาบเดียว มันแบบฉันเลือกละฉันตัดสินใจละ ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าไม่ใช่นับมองว่ามันจะมีการ เริ่มโปรเจกต์ที่แบบเฮ้ยมันแบบ มันเจ๋งมันคูลมากเลยแต่มันแลดูยากอะ มันจะทำให้คุณมีความรู้สึก แอบหนักใจนิดนึงแต่ อย่าได้กังวลนะคะคุณมีความรู้คุณมีความสามารถคุณสามารถทำมันได้แน่นอนแล้วมันจะนำพามาซึ่งความสำเร็จและชัยชนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวค่ะงานหนักไม่เคยฆ่าคนนะทุกคน คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก <laughs> อันนี้อยู่ดีๆก็อยากพูด <laughs> ไปเรื่อยเนาะส่วนเรื่องสุขภาพนะคะนับมองว่าเป็นเดือนที่โอเคเลยนะคุณจะมีการ มีความคิดเริ่มอยากจะกลับมาดูแลสุขภาพจริงจังนะคะเพราะว่า ดาบเนี่ยมันก็ สื่อถึงความคิดได้เหมือนกันเนาะถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพก็ต้องแบบคิดถึงสุขภาพมากขึ้น มีความแบบ ฉุกคิดนิดนึงเมื่อก่อนนี้อาจจะแบบไม่ได้ดูแลสุขภาพร่างกายอะไรมากมาย แต่เดือนนี้มกราคม 2026 จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณกลับมา ดูแลตัวเองนะคะ ต่อด้วย เรือนที่ 7 คู่ครองหุ้นส่วน ศัตรูที่เปิดเผยตัว โอเค เดือนนี้นับมองว่าความสัมพันธ์ของ คุณและคู่ครองของคุณมีความมั่นคงนะอันนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ จะมีความมั่นคงเลยทีเดียวเพราะว่า Queen of Pentacles มันเป็นพลังงานธาตุดินเนาะมันก็จะแบบสื่อถึงว่า เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ย มีความมั่นคงราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะถ้าคนที่มีคู่หุ้นส่วนอะไรเงี้ยเดือนนี้ราบรื่นมากๆไม่มีปัญหาแล้วก็นับยังมองว่า คู่ ครองหรือคู่หุ้นส่วนเนี่ยจะนำพามาซึ่งลาภผลด้วยนะสำหรับเดือนนี้นะมกราคม 2026 เขาอาจจะมี pocket money ให้คุณหรือเขาอาจจะอยู่ดีๆเขาก็แบบ ฉัน โอนเงินให้ พิศวาส <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนะคะประมาณนี้นะ ต่อมา เรือน8เงินผู้อื่น และเป็น เรือนที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องที่ เนี่ยมันมาด้วยกันนะ คือเรือน8อ่ะมันเป็นเรื่องที่คนอื่นเขาไม่ค่อยพูดกัน มันจะเป็นเรื่องแบบภาษีมรดก เรื่องเซ็กส์ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบดูดิ ความสัมพันธ์ดีใช่ไหม เซ็กส์ก็ดีเนาะ คือจะมีความแบบ รัก มีความแบบพิศวาสกันมากเป็นพิเศษในเดือนนี้นะ สำหรับคนมีคู่นะคะ โอเคเนาะ แล้วก็นอกจากเรื่องเซ็กส์มันยังหมายถึง เงินของผู้อื่น คุณอาจจะมีเกณฑ์จะได้รับเงินมรดกหรือเงินภาษีที่ตกค้างนะ มรดกเนี่ย ไม่จำเป็นว่าญาติผู้ใหญ่หรือว่า คนที่คุณเขาจะให้เงินคุณจะต้องตุยก็ไม่ใช่นะคะ จะเป็นแบบประมาณว่าอยู่ดีๆ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า ให้ pocket money มาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวใกล้จะกุมภาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะมีอะไรนะ ตรุษจีน เดี๋ยวจะได้แตะเอีย <laughs> แต่ปีใหม่ก็ได้นะ ปีใหม่ก็จะได้แบบเงินขวัญถุงจากผู้ใหญ่ใช่ไหม ประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเป็นที่รักที่เอ็นดูของผู้ใหญ่เป็นพิเศษในเดือนมกราคมนะคะ ต่อมาเรือน9เป็นเรือนที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ขั้นกว่า โอ้ Death อันนี้นี่ นับมองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆเกี่ยวกับถ้าเป็นวัยเรียนนะ โดยเฉพาะวัยเรียนแบบ แต่ไม่ใช่เรียนประถมเรียนอนุบาลอย่างนั้นนะทุกคน มันจะเรียนแบบ เรียนเกินปริญญาตรีขึ้นไปอ่ะ เป็นการเรียนรู้ศาสตร์ที่แบบลึกซึ้งขึ้นนะคะ ก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจบตรงนี้เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ อะไรประมาณนี้ บางคนอาจจะเพิ่งปิด การทำวิจัยปิดโปรเจกต์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อไปเริ่มอันใหม่ อีกในหนึ่งนับมองว่าบางคนนะคะ เพื่อนๆบางคนจะมีการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ เพราะว่า เรือน9เนี่ยมันนอกจากเป็นเรือนของการเรียนรู้ขั้นสูงแบบ advance แล้วนับมองว่ามันยังเป็นเรือนของอภิปรัชญานะคะ อภิปรัชญาคือ จะบอกว่ามันเป็นโลกที่ มันจะบอกว่าเข้าใจง่ายมันก็ไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปเนาะ มันจะเป็นอะไรที่คำตอบที่มนุษย์ ทุกคนอยากรู้อยู่ในใจอะเพียงแต่มันจะมีใครสักกี่คนที่จะมาตามหาคำตอบนั้น แต่คุณจะเป็นหนึ่งในนั้น คุณจะเป็นคนที่เฮ้ยฉันเริ่มอยากรู้แล้วว่า ตกลงฉันเกิดมาเพื่ออะไร North Node ของฉันคืออะไร North Node เนี่ยในโหราศาสตร์ตะวันตกมันคือ เรียกว่า life purpose นะคะ life purpose คือจุดมุ่งหมายของคนคนหนึ่ง ที่เกิดมาเพื่ออะไรใน lifetime นี้นะสำหรับนับNorth Node ของนับเนี่ยเป็น ประมาณว่าจะเป็นต้องเป็น light worker light worker ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันจะแบบต้องส่องแสงเนาะ นับก็ไม่แต่นับไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นกูรูหรือเป็นอาจารย์อะไรนะคะ นับอยาก จะชวนเพื่อนๆที่มีพลังงานตรงกัน พัฒนาตัวเองไปด้วยกัน นับก็เลยตัดสินใจมาทำช่องเนาะ เพราะว่านับตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้ว แต่นับไม่ได้แบบ บรรลุธรรมขนาดนั้นนะทุกคนนับแค่ ระดับเบื้องต้นนับแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเปลี่ยนแล้วถ้าไม่เปลี่ยนฉันแย่แน่ประมาณนี้นะคะเนี่ยแหละ เดือนนี้จะมีเพื่อนๆบางคนเกิดการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ซึ่งมันดีมากๆเลยทุกคนชีวิตเพื่อนๆจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะ มันจะต้องมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมาแน่ๆ นับเชื่ออย่างนั้นนะคะ ต่อมาเรือนที่10เรือนกัมมะ โอ้ ดีงาม พระราม8เดือนนี้ ดูผู้ใหญ่รักอะ <laughs> จริงๆนะ ตั้งแต่แถวนี้แล้วเนี่ย ดูผู้ใหญ่รัก อันนี้ King of Cups นับมองว่าเดือนนี้จะมีผู้ใหญ่เกื้อหนุนเรื่องการงานดี โดยเฉพาะคนที่ต้องมีหัวหน้างาน คนที่ทำงานประจำ คนที่แบบ น่ะ เป็นลูกน้องเขาอะ เดือนนี้ เจ้านายคุณจะเมตตาเป็นพิเศษนะ ถ้ามีโปรเจกต์หรือมีอะไรเนี่ยจะดันคุณ จะช่วย ดีงาม แล้ว ตัวคุณเองอะก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มีความสุขจังกับการได้ทำงานนี้ ดีนะ การที่ทำงานที่เราชอบอะ มันเหมือนแบบ มันจะไม่คอนซูมพลังงานเราเท่าไหร่อะ อย่างเนี้ยนับมานั่งสับไพ่เนี่ยนับรู้สึกว่านับไม่เหนื่อยเลยนะ นับชอบมากๆ ในการมานั่งพูดคนเดียว <laughs> ต่อมา อันนี้เรือน11 The Hermit Hermit เนี่ย นับมองว่ามันค้านกับเรือน11มากๆ เรือน11มันคือ community นะทุกคน มันคือแบบมิตรภาพ เป็นคนที่มารวมกลุ่มรวมก้อนกัน เพราะว่ารักชอบในสิ่งเดียวกันนะคะ ซึ่งการมี community เนี่ย มันจะต้องมีการอะไร การพบปะ การ meeting ใช่ไหม แต่ The Hermit อ่ะ มันเป็นพลังงานตรงข้ามเลย Hermit มันจะแบบปลีกวิเวก เพราะมันเป็นไพ่ฤาษีเนาะ แบบจำศีล อยู่กับตัวเอง มีความ introvert ซึ่งนั่น มันอาจจะหมายถึงว่าคุณอะ เกิด ถ้าสมมตินะ ถ้าสมมติคุณเป็นคนนี้ที่มีความ ตื่นรู้ ทางด้านจิตวิญญาณ คุณอาจจะต้องการเวลาในการ อยู่คนเดียว ทบทวน อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เพื่อเนี่ยแหละ เพื่อให้เกิดการตื่นรู้ การยกระดับ จิตวิญญาณตัวเองนะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึก เฮ้ย ฉันอยาก social detox ว่ะ ฉันขี้เกียจแบบ นั่งไถฟีดไปวันๆแล้วอะ มันทำให้แบบ จิตใจฉันไหลลงสู่ที่ต่ำง่ายเหลือเกิน ประมาณนี้คุณจะแบบกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ต่อมา เรือนที่ 12 เรามาดูค้นหาจิตใต้สำนึกของคุณกันดีกว่า เพราะว่านับชอบมากๆ <laughs> มันจิตใต้สำนึกมันเป็นอะไรที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ถ้าเรือน 12 ออกอะไรมา โอ้ the world ขนลุกพึบพึบพึบ เนี่ยนับมองว่าเนี่ยแหละค่ะ จะมีคนตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแน่นอนนะ แล้วพอตื่นรู้แล้วคุณจะรู้สึกแบบ เฮ้ย เหมือนแบบได้เกิดใหม่อะ เป็นชีวิตใหม่ที่มัน fulfill มากเลย ไม่ต้องรวยล้นฟ้า ไม่ต้องแบบประสบความสำเร็จ อย่างที่ใครๆเขาบอกว่าต้องมีนี่สิ ต้องมีนั่นสิ ถึงจะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ค่ะ ในใจคุณมันเต็มแล้วนะ เพราะว่า The World มันเป็นพลังงานนี้ มันแบบ มันเติมเต็มตัวเอง มัน fulfill มัน ครบจบสมบูรณ์ด้วยตัวของมันแล้วค่ะ เฮ้ย เป็นเดือนที่ดีจังเลยอะ เปิดปีมาได้สวยงามมากๆ เดี๋ยวนับขอดูความรักให้เพื่อนๆที่ยังโสดกับ เพื่อนๆที่มีคนคุยเพิ่มนะคะ เอาคนโสดก่อน คนโสด จะมีคนเข้ามากรี๊ดทำไมนะ Ten of Cups ไม่ต้องพูดเยอะ เห็นไหม กระต่ายอิงกัน2ตัวนะคะ มีคนเข้ามาแน่นอน จะไม่โสดแล้วนะจ๊ะ แล้วคนเนี้ยเขาเป็นแบบ คนที่เข้ามา เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแบบ ถ้าเป็นพระเอกนิยายก็เรียกว่าเป็นพระเอกธงเขียว <laughs> มีใครอ่านนิยายไหม นี่มันเป็นภาษานิยายนะทุกคน นับเป็นนักเขียนนิยายเนาะ นับก็จะแบบ นั่นแหละ มีภาษานิยายโผล่มานิดนึง นั่นแหละ เป็นพระเอกธงเขียว เป็นความสัมพันธ์แบบ healthy relationship โอ้ ยินดีด้วยนะคะ ต่อมาคนคุย คนมีคนคุยนะ ก็จะฟุ้งฟุ้งเฟอเฟอหน่อย <laughs> ทั้งฝั่งคุณทั้งฝั่งเขานะ ไม่รู้ฟุ้งเฟอเรื่องอะไรกัน เพราะว่า Seven of Cups มันเป็นพลังงานนั้น มันจะมีความคิดเยอะ วาวุ่น วุ่นวาย มองอีกแง่ก็คืออาจจะเพิ่งเริ่มคุยกัน แล้วมีความแบบ เฮ้ย ฉันอยากคุยกับเขาตลอดเวลา <laughs> เกลียดตัวเองมาก ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ นั่นแหละ มันจะประมาณนี้นะคะ นึกสภาพเนาะ ถ้าแบบคนเพิ่งเริ่มคุยกัน เขาจะมีความแบบ เฮ้ย คิดถึงเธอวันละ 3 เวลาหลังอาหาร อยากจะคุยตลอดเวลา ทำอะไรอยู่ <laughs> พอละ เดี๋ยวเพื่อนๆหมั่นไส้ ประมาณนี้นะ คนคุยก็จะมีความสุขดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ต่อมา นับจะดู คำแนะนำจากจักรวาล ให้เพื่อนๆ จะใช้ไพ่ Oracle 2สำรับนะคะ เอามาโชว์นิดนึง ชอบมากๆ นี่ 2สำรับนี้จ้ะ Star Code Astro กับ Divine Intuition Oracle นะคะ เนี่ยเป็น สำรับที่ใช้แล้วเข้ามือมากๆ นับแบบดีใจมากที่ตัวเองตัดสินใจ F 2สำรับนี้มาใช้แล้วแบบ หุยชอบมากอะ ไม่รู้จะอวยยังไง ใช้ง่ายด้วยทุกคน อ่ะ เอาอันนี้ก่อน Divine Intuition Media ต่อด้วย Star Code Astro Third House Communication โอเคจ้ะ จักรวาลอยากบอกว่าเวลาคุณรับสารอะไรใดๆก็ตามที่มาจากสื่อโซเชียล จะโลกออนไลน์หรือไม่ออนไลน์ก็ได้นะ ผ่านทีวีก็ได้ผ่านหนังสือพิมพ์ก็ได้ผ่านอะไรก็ หนังสือพิมพ์ที่ดูแก่เนาะ สมัยนี้ยังมีคนอ่านกันอยู่ไหม อะไรก็ตามอ่ะที่มันเป็นสื่ออ่ะทุกคน บางทีมันอาจจะมีปิ๊งแวบ อาจจะมี message จากจักรวาลส่งมา เพราะฉะนั้นคุณต้องทำ intuition ตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ด้วยการทำสมาธินะ ใครทำสมาธิไม่ได้ขอให้อยู่นิ่งๆกับตัวเองนะ อย่างน้อยวันละ 5 นาที 10 นาทีก็โอเคแล้วค่ะ มันคือการแบบ grounding เอาพลังงานลบๆอะที่เราได้รับมาแต่ละวันอะกลับคืนสู่พระแม่ธรณีนะคะ แล้วก็ third house third house พูดถึง communication เขาอาจจะอยากให้คุณแบบใส่ใจเกี่ยวกับเรือนที่3นะ เรือนที่3ซึ่งหมายถึงญาติสนิท มิตรสหาย ใครก็ตามที่อยู่ในแบบวงโคจรของคุณที่แบบเป็นวงใกล้ๆชิดหน่อย อยากให้คุณใส่ใจ เขาอาจจะเป็นผู้นำสารจากจักรวาลมาให้คุณก็ได้นะคะ หรือไม่เขาอาจจะเป็น keyword เป็น key ไม่ใช่ keyword สิ เป็น key สำคัญ เป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณให้แก้ไขปัญหาในเดือนนี้ให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วนี่ก็เป็นดวงรายเดือนมกราคม 2026 สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะนะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ก็ขอให้ปีใหม่นี้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ มีความสุขในทุกมิติ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงปังปังนะ ตลอดปีและตลอดไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบอ่านนิยายนะมีโฆษณานิยายทำมืออยู่ท้ายคลิปนะคะ ตอนนี้ก็มีเรื่องใหม่ออกมาด้วยนะ เป็นอีบุ๊กค่ะ ชื่อเรื่อง Bad Guy ตัวร้ายที่รัก โดย Preeyakan นะ ใครชอบอ่านก็ลองไปโหลดตัวอย่างทดลองอ่านมาได้ค่ะ นับจัดโปรยาวๆ 1 เดือนเลย หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะ วันนี้นับขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน Preeyakan นะคะ หรือนับนั่นเองค่ะ วันนี้นับจะมาบอกว่าเล่มพี่หมอปกใหม่มาถึงมือนับแล้วนะคะ สวยงามมากๆ อันนี้เล่มพี่หมอซันนะคะ เป็นลายเส้นของคุณนักวาดไต้หวันนะคะ อาจารย์เลล่านั่นเองนะคะ สวยมากๆ น้ำตาจะไหล อันนี้เป็นปกอ่อนนะคะ ถ้าใคร อยากช็อปก็ตามลิงก์ด้านล่างไปที่ Shopee ได้เลยนะคะ อันนี้ Perfect Couple Viva Flung Fling ยายเฟอร์บี้กับพี่หมอโรบอทของเธอนั่นเอง ปกสวยมากๆทุกคนไม่อยากให้พลาดเลย นับทำมาจำนวนจำกัดนะคะ ใครไวใครได้นะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Preeyakan ด้วยนะคะ